สวัสดีลูกค้าทุกๆคนครับ สวัสดี เอฟ ซี มิสเตอร์แดงนะครับที่กำลังติดตามช่องแว่นบ้านแพ้วกับมิสเตอร์แดงอยู่นะตอนนี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ให้ครบ หนึ่งพัน นะครับ <laughs> เพื่ออะไรเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนิดนึงนะครับ วันนี้นะครับวันนี้มีประเด็นที่จะคุยกันนะครับ มีเรื่องราวที่จะต้องมานั่ง คุยกันบอกกล่าวกันนะครับ เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับ มีคอมเมนต์มี inbox นะครับจาก เอฟ ซี จากลูกค้านะครับ เข้ามาถามกัน ก็อยากจะถามอยากอาจจะถามว่าก่อน จะไปตรวจสายตาควรจะเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับ ก็ง่ายๆครับ วันนี้เราจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ไม่นาน อันดับแรกนะครับก็คือควรจะต้องพักผ่อนให้ เพียงพอให้นอนให้เต็มเต็มที่เลยนะครับ ไม่ต้องคิดมากนะครับ แล้วก็ไม่ต้องตื่นเต้นอะไรนะครับ เพราะการตรวจตาเป็นอะไรที่สบายๆนะครับ ต่อมา ถ้าเราใส่คอนแทคเลนส์อยู่นะครับ ก็ควรจะต้องถอดก่อนนะครับ ถอดคอนแทคเลนส์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ควรจะให้ มีระยะเวลานานพอสมควรนะครับ นานแค่ไหนล่ะ ก็นานเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับ เพื่อให้กระจกตามันอาจจะต้องคืนรูปกลับไปที่ บางทีเราใส่คอนแทคเลนส์นานนะครับ มันจะโดนกดอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ก็ สักครึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้าจำเป็นจริงๆก็ครึ่งชั่วโมงก่อนตรวจแล้วกันเนาะ โอเค ต่อมา อพอไปถึงร้านนะครับ พอไปถึงร้านแล้วก็ <coughs> นั่งพักก่อนนะครับ นั่งทานน้ำเย็นๆก่อนนะครับ นั่งตากแอร์ก่อนให้ร่างกายเราปรับสภาพก่อนนะครับ ไม่ใช่บางคนเนี่ย วิ่งมาลงจากรถเมล์มาวิ่งบึ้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 งเขาแล้วพี่ตัวตายหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็อาจจะทำให้ เรายังเหนื่อยยังหอบอยู่นะทำให้การตรวจตานี่ไม่ได้ประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าที่ควรนะครับ ต่อมาผู้ป่วยนะครับที่เป็นโรคเบาหวานอยู่ความดันเบาหวานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แนะนำให้ทานยาก่อน ทานยาลดความดันเบาหวานให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปตรวจตานะครับ ถ้าเป็นไปได้ ตรวจวัดระดับน้ำตาลก่อนนะครับ วันนี้ตรวจก่อนหูน้ำตาลขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยโอ้ไม่ได้นะครับ ห้ามเลยนะครับ สามร้อย มิลลิกรัมประหลอดโทษทีครับ มันจะทำให้ตามัวมากนะครับ เพราะฉะนั้นการตรวจตาจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเค ต่อมาครับ ถ้าเรามีแว่นตาอยู่แล้ว เป็นคนที่ใส่แว่นอยู่แล้วนะครับ ก็ให้ นำแว่นเก่าไปด้วยนะครับ มันจะเก่ามันจะหักอะไรช่างมันเถอะ เอาไปเลยนะครับ เพื่ออะไร เพื่อเราจะต้องมานั่งเปรียบเทียบดูว่า อ๋อ วันนี้เราตรวจตาค่าสายตาเราเท่านี้ อันเดิมเราเราได้มากขึ้น เพิ่มขึ้นหรือลดลง เราจะได้เปรียบเทียบดูนะครับว่า สาเหตุที่มันเพิ่มขึ้นเพราะอะไร สาเหตุที่มันลดลงเพราะอะไร อย่างเงี้ยนะครับ โอเค ต่อมาครับ ขาดไม่ได้เลยก็คือเราจะต้องมีการซักประวัติการสอบถามกันสอบถามข้อมูลกันเพราะฉะนั้น ทุกคนที่เข้าไปตรวจตานะครับจะต้อง เปิดเผยข้อมูลตัวตนสักนิดนึงนะครับบอกชื่อบอกอา อาชีพนิดนึงเพื่ออะไรก็คือ อาชีพแต่ละอาชีพมันก็คือมีความต้องการใช้แว่นไม่เหมือนกันใช่ไหมครับโอเคเพราะฉะนั้น สิ่งที่จะต้องบอกให้กับเจ้าหน้าที่ก็คือ อาการนะครับวันนี้เรามีอาการแบบไหนตามัว ปวดหัวมองไม่ชัดมองใกล้มองไกลมองอะไรไม่ชัดก็บอกเขาตรงๆเลยนะครับปัญหา ในการใช้แว่นหรือความต้องการที่อยากจะได้แว่นตานะครับเราจะได้เราอยากจะได้แว่นตาแบบไหนอยากจะได้แบบ ที่เราต้องการที่จะเอาไปใช้งานเราก็แจ้งไปเลยนะครับเพราะฉะนั้น ข้อมูลเหล่านี้เราก็จะเก็บนะครับเก็บประวัติเอาไว้แล้วก็มานั่งวิเคราะห์ให้ดูว่าอ๋อ คนนี้มีสายตาแบบนี้ต้องการแว่นแบบนี้นะครับ จะเอาไปใช้ประโยชน์จะเอาไปใช้งานแบบนี้เนี่ยมันจะได้แว่นที่เหมาะแล้วก็ตรงกับความต้องการของเรานะครับ โอเค ง่ายๆนะครับสำหรับการเตรียมตัวไม่มีอะไรซับซ้อนใช่ไหมเพราะฉะนั้น การที่จะไปตัดแว่นจะไปตรวจตานะครับไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับไม่ต้องไม่ต้องบางคนนี่กังวลมากคิดมากนะครับกลัวจะกลัวค่าสายตามันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เยอะหรือน้อยเนี่ยความต้องการแว่นก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น สำคัญที่สุดก็คือพอเราตรวจแล้วแว่นตาที่เราใส่นั้นจะต้องเห็นชัดนะครับ ฝากไว้เท่านี้ครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพราะว่าต้องการ หนึ่งพัน นะครับต้องการ หนึ่งพัน คนนะครับสวัสดีครับ
Storyblocks Audio.